โอ้ยเบิ่งแต่โคกกันเหลือแล้ว เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง อยู่บ้านคำพลสูงค่ะพิกัดเพิ่นบ้านคำพลสูง อำเภอหนองพอกค่ะ ข้างหน้านี่สิเป็นสี่แยกไฟแดงพี่น้อง ไปทางขวานี่ก็จะเป็นหนองพอก ไปทางซ้ายนี่ก็จะเป็นโพนทองค่ะ ส่วนไปทางนี้ก็จะไปเสลภูมิค่ะ เส้นทางนี้ไปเสลภูมิไปทางบ้านนาแวงพุ่นละพี่น้อง มาแวะซื้อค่ะ มีอาหารตามสั่งหลายอันหลายอย่าง ตำทะเล อันนี้ผัดไทยบ่
ผัดไทย
ตอนต้นเป็นแม่ค้า สวย มีหลายแนวหลายอย่างเนาะ หลายอัน แสดงว่าขายดีพี่น้องเอ้ย มีหลายอัน อ่ะ โอเค โอ้ยเบิ่งแต่โคกกันเหลือแล้ว เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
มีตำขนมจีน
อันนี้พ่อได้หอนเมนู เนาะเขาจะเอาไปคุณก่อน
ยัง ยังค่ะใช่ค่ะ
นี่เป็นขนมจีน
ตำขนมจีน
อืม น้ำลายไหล สามสาม ตำขนมจีนโคกเท่าใดนะคะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ราคาก็ตามนี้เลยพี่น้อง เอา น้ำตาลตก แน่นนี่ แนนนี่ ตำแซ่บ ปากโป นี่ทุกตำพี่น้อง มีทุกตำค่ะ ตำยังแอะสร้างระเบิดแอะโอ้กำลังเขียน นี่เด็ดพี่น้อง เป็นตะแสบเป็นตะแสบ
มื้อนี้มีข้าวโพดบ่จ้าเนี่ย
ข้าวโพดมีค่ะ
ตำหอยแครง สั่วนรกแตก ปีกไก่ทอดชิ้นละสิบบาท เหลา หมึกกระดอง ยำหอยนางรมโอ้เมนูหลากหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ขอบคุณ
สองขวด
สั่ง ตามบิลเลยจ้ะ เมนูเพิ่นพี่น้อง ผัดไทยกุ้งสด มาดูซิผัดไทย ผัดไทยกุ้ง มาโดนไป
เปิดมาประมาณสามปีได้
โอ้ ตายแล้ว สามปีแล้วพี่น้อง
ทั้งเทิง
อ๋อพี่เด้นี่นี่ไง นี่ก็เยอะแยะคือกัน เมนูอาหารเพิ่น มีทุกอย่าง ชอบอิหยังก็สั่งได้ อืม โอ้หอมปลาแดก หอมหอม
ก็ต้องอยู่ได้เมื่อยลากยาวอ่ะ
ปกติบ่ได้หยุดแม่นบ่
ซื้อตำบักหุ่งค่ะ
เรียกว่าสิเบิ้ลบ่เด้
มากินตำ
บอกว่าลูกค้าโทรแบบโอ้
นี่นะ แนนซี่
เออ
ตำแซ่บปากโป
หมู่บ้านเพิ่นว่าสิพามากินอยู่บัดนี้ เห็นร้านปิดก็เลย
ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเส้นทางนี้ค่ะ
หยุดลูกก็บ่ได้ไปใส่ได้นอนพักอยู่นี่
ขายดีครับเนาะ
เป็นหยังคือ
ก็เลยเอารถไปส่อม
เป็นหยังคือหยุดขายดีปานนี้
ไง
เมื่อยขายดีหลายเลยเมื่อย ขายดีหลายเมื่อยพี่น้องช่วงโควิดก็ยังขายดีอยู่ ขายดีคือเก่าค่ะ
ขนาดนั้นตั้งแต่โดนหยุดลูกค้ายังว่าหยุดอีกแล้วบ่
บ่ได้นั่งกินนี่ดอกค่ะ ซื้อห่อ ห่อไปกินบ้าน นั่งบ่ได้ในช่วง ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวแดง นี่ไข่เค็ม บ่แล้วค่ะ คนละร้านตินี่อันนี้ร้านหนึ่งบ่ ครัวสุพรรณีนี่อีกร้านหนึ่งบ่
ร้าน ร้านเดียวกันนี่แหละแม่
ว่า ว่ามันคนละร้าน ทางคุณคือเป็น
ที่แรกกันเป็นตำ แนนนี่ตำแซ่บมาอยู่นี่เป็นก็เลยว่าครัวสุพรรณี
อ๋อ ร้านเดียวกัน อันซ่อนแต่แม่ครัวเพิ่นแหล้วเนาะคือ คือสวยแต่ว่า เก่งแท้
ร้านอะไรลูกค้าถามไม่เปิดบ่ ลูกค้าไหนก็ถามเขาที่ถาม ฉันก็ไม่ถามก็ขายเลยวะ
ว่าสิไปนวดก็บ่กล้าย้านเจ็บมืออีก เมื่อย แม่ค่ะแพ็คสองเนาะ
มาทั้งทีเด้อค่ะทั้งทีเด้อ เอามาเบิ่งกันนะได้แล้วพี่น้องได้แล้วค่ะ
ของป้าใส่ตุ
เรียบร้อย
อย่าลืมชอบกินข้นนะข้าวปุ้นนะ
ตำ ต่างๆ แคบหมู แคบหมูไปกินน้ำกันค่ะพี่น้อง ไปค่ะ กินข้าวเที่ยงน้ำกัน
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยจ้า